โรงเรียนบ้านหนองนาง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่ สาม ตำบลหนองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โรงเรียนบ้านหนองนาง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันจำนวนนักเรียน เก้าสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองนาง เป็นสถานศึกษาที่มีการจัดการศึกษา เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนเป็นเลิศทางวิชาการ สู่มาตรฐานสากล ดำรงตนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม นำความสุข สู่สถานศึกษา ปรัชญา ปัญญายะ ปริสุชติ คนย่อมบริสุทธิ์ด้วยปัญญา คำขวัญของโรงเรียน รักสะอาด เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน เขียว เหลือง ผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนบ้านหนองนาง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าระดับประเทศ การทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนบ้านหนองนาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีค่าเฉลี่ย โอเน็ต เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะภาษาไทยและวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ ด้านการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการแข่งขัน การแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านหนองนาง สามารถคว้าเหรียญทองได้ทั้งหมด เก้า รายการ สอง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง โดยสามารถเป็นแชมป์สองสมัยซ้อน ได้แก่ ชนะเลิศระดับเหรียญทอง การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง การแสดงตลก
โรงเรียนบ้านหนองแสง
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
ศูนย์ ตำบลรัตนวารี
หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่
อำเภอเมือง
สาม ผลงานด้านอื่น ๆ ของโรงเรียนบ้านหนองนาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะเลิศ รางวัลยอดเยี่ยม ลำดับที่ หนึ่ง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภท สถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก และได้รางวัลยอดเยี่ยม การประเมินระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบ ประเภท สถานศึกษาขนาดเล็ก การประกวด To be Number One Teen Exercise หนองคาย Championship สองพันยี่สิบสี่ ในงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อ ใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี เมืองหนองคาย และงานกาชาด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นจูเนียร์ ตัวแทนจังหวัดหนองคาย เพื่อเข้าแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดนครราชสีมา รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภท โรงเรียนประถมศึกษา